จากหน้าไพ่ที่ได้นะคะ ก็มีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมภ์แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เด่นเด่นจะมี วัน พฤหัสนะ Wheel of Fortune นะแล้วก็มี The Sun วันอาทิตย์นะ เด่นๆมีวันพฤหัสวันอาทิตย์ แล้วก็มีเป็นราศีมีนนะ The Moon นะนอกนั้นก็ครบ 12 ราศีนะ ก็เด่นแค่พฤหัสอาทิตย์กับมีนนะ จากหน้าไพ่นี้นะเรียกว่า10ไม้นะ แล้วยังมาตบท้ายด้วย10ดาบนะ10ไม้10ดาบนะ10ไม้นี่คือแบกหนักเลยในความสัมพันธ์มากเลยนะ ก็คือที่ผ่านมานะเรียกว่าทรมานทรกรรมกันพอสมควรนะคะคุณก็ตั้งดาบไว้เลยนะเขารู้สึกหนักอกหนักใจตอนนี้นะคะเพราะเขารู้ว่าคุณตั้งดาบเลยนะคุณอาจจะต้องการความจริงจังชัดเจน แล้วก็ณตอนนี้เหมือน ไม่ได้ smooth เหมือนเดิมแล้วนะเขาก็ยังมีความรู้สึก คิดถึงคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องกันไปนะคะก็ รู้ว่าตอนนี้คุณโกรธอยู่นะ แต่ว่าเขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็10ดาบด้วยนะคะ10ดาบกับ The Moon นะ เรียกว่าดำดิ่งเลยนะคะมีความทรมานอยู่นะ10ดาบนี่เหมือนคนอกหักแตกหัก พังไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ต่างจาก Tower เลยนะ The Moon มีความไม่ชัดเจนหรือคิดถึงมากเลยนะ ถึงแม้ว่า มันจะดูยากลำบากในความสัมพันธ์นี้นะ ก็เรียกว่าแตกต่างกันไปนะ แต่ว่าเขาก็มีไป ดูดวงเช็คด้วยนะอนาคตว่าจะเอายังไงนะอยากคิดที่อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะซึ่งมีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาเป็นไปได้นะหกดาบคือการไปต่อในความสัมพันธ์นะแม้มี ปัญหานะหกดาบคือ move on แต่ move กันไม่ได้นะ move ไม่สุดนะเขายังไปไหนไม่พ้นนะคะหรือไม่ก็ทิ้งปัญหาเดิมไว้นะคะแล้วก็ลงเรือลำเดียวกับคุณไปต่อนะก็ยังมีความเป็นครอบครัวมั่นคงอยู่นะ10เหรียญนะเพราะว่ายังรู้สึกสนิทใจหรือว่าไว้ใจคุณอยู่นะถึงแม้ว่าจะ ไม่ค่อยเข้ากันนะเพราะว่ามี10ไม้แบกหนักนะคะอาจจะมีความคิดเห็นไม่ลงรอยแตกต่างกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็เลยต้องพยายามหนักนะสองไม้มีความห่างไกลกันอยู่นะตอนนี้เป็นคน ห่างไกลกันนะคะสองไม้มีสองทางให้ต้องเลือกหรือเป็นคนต่างแดนแดนไกลได้นะคะก็สองไม้ยังไงก็ห่างค่ะเก้าเหรียญนะคะโสดอยู่เลยนะเขาเสียดายนะเสียดายคุณนะหรือไม่ก็คิดถึงอยู่นะห้าถ้วยนะเดี๋ยว จะเข้ามาง้อได้ด้วย Page of Pentacles นะคะแล้วก็ตรงนี้มี Wheel of Fortune กับ The Sun นะยังไงก็ สงสัยคงจะตามที่หมอดูบอกนะเพราะว่าเขาไปดูแม่หมอมานะ Wheel of Fortune นะคะ กลับเข้ามาจะ มีอะไรดีขึ้นนะแล้วมาเจอ The Sun ขยายอีกนะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะเส้นทางสว่าง เลยนะถ้าเป็น Knight of Cups เนี่ยจะมีการเข้ามาง้อขอโทษนะจะกลับมาคืนดีกันได้นะได้ The Sun เริ่มต้นกันใหม่นะคะ หนึ่งไม้แล้วก็ The Sun ด้วยนะคะมี passion ต่อกันนะยังไปต่อกันได้นะคะทิ้งปัญหาเดิมๆไว้นะเพราะว่าไม่ได้ รุนแรงมากนะคะแต่อาจจะ ค่อนข้างแบกหนักอยู่ทุกข์นะมีเรื่องที่มันปัญหาสะสมนะ10ไม้นะนี่ก็10ดาบนะพอห่างกันก็เลยคิดถึงนะ จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะเพราะว่ามี The Sun ด้วยแล้วกงล้อโชคชะตามาช่วยนะคะ ก็เขายังเสียดายกันอยู่นะห้าถ้วยคือเสียดายหรือคิดถึงนะก็จากหน้าไพ่รวมๆก็สมหวังนะมี The Sun ด้วยนะจากหน้าไพ่รวมๆประมาณนี้ค่ะ